เราก็จะไปดูบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านของพี่ที่รู้จักกัน แต่ตั้งแต่เสร็จยังไม่เคยมาดูอีกเลย เมื่อก่อนหน้านี้เราพามาดูตั้งแต่การก่อสร้าง อันนี้น่ารักนะ แทนที่จะเข้าไปในบ้านก่อนไม่ เราจะมาตะลุยห้องครัวก่อน นี่แทมแทมอันนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านค่ะ
ที่นี่เขาเพิ่มความสุขไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเขามีสระเพิ่มขึ้น
อ๋อก็เป็น X ก็คือ double
แมนก็คูณสองมันเลยสุขคูณสองนี่เด้นี่เด้
คูณสองอ๋อ อ๋อ
คนคิดอ่ะ
อ๋อ
วาสนาพาไป
ทุกคนวันนี้นะ ก่อนที่เราจะไปตลาดและลุ้นรับโทรศัพท์ในรอบที่สองวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนสำหรับเดือนนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปตลาด เราก็จะไปดูบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านของพี่ที่รู้จักกัน ก่อนหน้านี้เราไปดูมาแล้วตั้งแต่ก่อสร้างเลย แต่พอก่อสร้างเสร็จเราไม่เคยไปดูเลยอ่ะ ก็คือเป็นบ้านสามารถที่จะทำเป็นธุรกิจพูลวิลล่าได้เลยในช่วงเวลานี้ พูลวิลล่านะคะ บ้านพูลวิลล่าขอนแก่นเมื่อกี้อาจจะมาซอกแซกนิดนึง แต่ตั้งแต่เสร็จยังไม่เคยมาดูอีกเลย เมื่อก่อนหน้านี้เราพามาดูตั้งแต่การก่อสร้าง อันนี้น่ารักนะ แบบ feel แบบครอบครัว ก็จะมีนี่เลยสระว่ายน้ำ แล้วก็มีลานปิ้งย่างเข้ามา น่ารักอยู่ตรงนี้ค่ะ มุมนี้ค่ะ น่ารักมาก มีห้องพักแบบสไตล์ญี่ปุ่นเล็กๆ น่ารักน่ารักเก๋ๆ เปิดได้ด้วย นี่ สวยไหม แทนที่จะเข้าไปในบ้านก่อนไม่ เราจะมาตะลุยห้องครัวก่อน นี่ มีครัวแบบไฮเฮด แล้วกิน จะสิ เฮ้ย มีแก๊ส มี ก็ได้สิบกว่าคนอยู่นะ จาน ชาม อ๋อ แล้วมันก็ทะลุออกไปข้างนอกนะคะ นี่ มีแนวปิ้งย่าง ก็เก๋อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาพี่ชายที่รู้จักกันดีกว่า เดี๋ยวจะพาทัวร์อีกทีนึง อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้ทำบ้านแบบนี้ เอ็กซ์ ทู พูวิลล่า พูวิลล่าหรือบ้านพักตากอากาศไม่รู้ นี่ แทมแทมอันนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านค่ะ เป็น follow arm จากจากโครงการบ้าน
อ่าจากที่ไอเฮ็ดโครงการหมู่บ้านแต่ว่าจากโครงการเราอยู่อยู่ไอแบบคิดว่าเอ้าทำไมต้องทำพูลวิลล่าไหม
กี่ แปด
อยากลองอิหยังใหม่ๆครับ
อ่าก็คือ
อยากลองอิหยังใหม่ๆก็คืออ่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีเนาะก็อย่างที่รู้กันก็คือตลาดขายตลาดขายมันขายบ่ได้เออมันขายยาก
อ่า อ่า
ขายยาก
เออเราก็เลยมาเล่นตลาดเช่า
อ่า
เออซึ่งตลาดเช่าก็คือในของตลาดของพูลวิลล่าล่ะมันเป็นตลาดมันเป็นการลงทุนอสังหาที่อ่าได้ผลตอบแทนหลายที่สุด
อ่า
ซึ่งในขณะที่เราสร้างบ้านตัวบ้านบ่ดีเดียวกันกับที่เราสร้างขายอ่าเพราะฉะนั้นต้นทุนส่ำกันถูกบ่
อ่า อ่า
ทีนี้เราเพิ่มสระลงไปอีกลูกหนึ่ง
อ่า
อ่าโอเคอาจจะประมาณสี่แสน
อ่ามีสระว่ายน้ำ อ่า
อ่าสมมุติว่าเราเพิ่มเงินเข้าไปอีกสี่แสน
อ่า เพื่อจะลงทุนเฮ็ด
สระ
สระ
แม่นที่นี่ที่นี่เวลาเราปล่อยเช่าสมมุติว่าจั่งที่เนี่ยเอ่อปล่อยเช่าในราคาห้าพันเก้าก็คือเดือนหนึ่งนี่สิได้อยู่ประมาณตีคร่าวๆยี่สิบมื้อ
ยี่สิบวันอ่า
เออตีละมื้อหกหกพันบ่
อ่าครับ
อ่าห้าพันเก้าก็ตีซะหกพันก็ประมาณแสนสอง
หกห้าอ่าหกหนึ่งหกสองสิบสองอ่า
คร่าวๆนะคร่าวๆ เพราะฉะนั้นจั่งจั่งของอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ยมีลูกค้าจองเข้ามาแล้วสี่มื้อเพราะฉะนั้นแต่ละอาทิตย์นี่มันสิมีเงินเข้ามาแม่นมันควรมีสองขานะควรมีสองขาขาหนึ่งก็คือขาขายขาขายนี่คือเราได้เงินสดเป็นก้อน
อ่าหมื่นหกเดือน อ่า อ่า อ่าอ่า
นึกออกบ่ไอ้ปล่อยเช่านี่คือโอเคมันได้เงินแหละแต่ก็เป็นเบี้ยหัวแตก
อืม
นึกออกบ่สมมุติว่าเราลงทุนสองล้านสามล้านแต่เรามาเก็บเดือนละแสนแสนแสนกว่าสิได้ล้านคือต้องต้องประมาณปีหนึ่งเดะจั่งค่อยสิได้ล้าน
อ่า อ่า อ๋อ
เออเราควรสิมีสองขา
อ่าขาขายกับขาแบบนี้กับขา
แม่น
ทำเป็นวิลล่า
ที่นี่หลังนี้หลังนี้เป็นหลังโมเดลหลังเรียนรู้
อ่า
เออเพราะว่าสร้างขายแล้วรู้สึกว่าพื้นที่มันใหญ่แล้วมันมันราคามันสูงพอราคามันสูงมันมันออกยากเราก็เลยใส่สระลองเบิ่งเพราะว่าเจ้าของก็บ่เคยมีความมีความรู้เรื่องพูลวิลล่าคือกัน
ครับ
บ่เคยเฮ็ดคือกัน
อืม
เออเพราะฉะนั้นหลังนี้เป็นเป็นหลังทดลอง
อืม
แล้วอีกอย่างก็คือสิพยายามบ่ตกแต่งให้มันเป็นแบบสายปาร์ตี้จ๋าจนเกินไปก็คือให้มันแบบอยู่อาศัยแม่นครับเพื่อที่สิจับกลุ่มลูกค้าฝรั่งนำส่วนหนึ่ง
ก็คือพักผ่อนได้ด้วยอ่า มันมีไหมว่าโดนร้องเรียนในการใช้เสียงดังไหมประมาณเนี่ยเพราะว่าถ้าไซต์ปาร์ตี้เนี่ย
ก่อนก่อนหน้านั้นมี อืมก่อนหน้านั้นมีก่อนหน้านั้นมี
อ่า
นี่คือหลังนี้เพราะฉะนั้นเพราะว่าบ้านหลังนี้ติดแค่หลังนี้หลังเดียว
อ่า
ในตอนนี้แก้ปัญหาแล้วเช่าแล้ว
อ๋อเช่าแล้ว
เจ้าของบ้านบ่อยู่แล้วแม่นครับ
อ๋อก็คือโอเคไม่น่ามีปัญหา
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ เดือนนี้เป็นต้นไปคือบ้านหลังนี้ก็สามารถปล่อยเช่าได้อีก
อ๋อ
ก็สิปล่อยเช่าพวก Agoda พวก Airbnb ที่เป็นปล่อยเช่ารายวัน
อ่า อ่าอ่าครับ
หรือลูกค้าที่มาพูลวิลล่าแม่นพูลวิลล่าที่แบบอันนี้เรารับได้สิบคนเนาะ
ครอบครัวใหญ่ อ่า อ่า
ที่มันเกินสิบคนน่ะ
อ่าถ้ามากกว่านั้นก็เข้าห้องนั้นแต่เราก็คิดเพิ่ม
แม่น แม่น คิดเพิ่มบวกเพิ่มเราสามารถรับกลุ่มใหญ่ได้หลายขึ้น สมมุติสมมุติว่าถ้าเรามีที่อยู่กลางทุ่งที่แบบเดินทางสะดวกนะ แล้วลูกค้าสามารถใช้เสียงได้มีสามห้อง
มีสามห้อง
สามห้องนอนสามห้องน้ำ
อ่า
ก็เดือนนี้เป็นต้นไปก็สามารถเป็นกลายเป็นห้าห้องนอนห้าห้องน้ำได้แล้วก็รับกลุ่มใหญ่ได้
อ่าก็สามารถ ได้เลยคือเอาง่ายๆว่าถ้ามาสายปาร์ตี้แต่เสียงดังนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะข้างบ้านมันเป็นของเราแล้วถามากรุ๊ปใหญ่
ครับ ก็ได้ ใช่ แม่น้ แม่น
ถ้าอยากจะปาร์ตี้อยู่นี่แล้วพักผ่อนอยู่นู่นก็ได้
ครับ ได้แต่ว่าปกติเวลากินนี่คือเขากินอยู่หลังนี้อยู่แล้วไง
อ่านอนอาจจะพักผ่อนถ้าสมมุติว่ามาหลายวันอาจจะลดให้ได้
หลังนั้นก็ไปทานอนแม่น ต่อคืน เพราะว่ามันมีสองห้องนอน ก็แล้วแต่ยืดหยุ่นได้ยืดหยุ่นได้
อ่า เอ็กซ์ ทู นี่แปลว่ายังไง
หืม
แบรนด์ไอ้เนี่ย เอ็กซ์ ทู คืออย่าง X
บ้านที่ขายคือสุขสิริบ่
อ่าสุดซีรี
เออที่นี่เราเพิ่มความสุขไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเรามีสระเพิ่มขึ้น
อ๋อก็เป็น X ก็คือ double
แม่นคือคูณสองแม่นเลยสุขคูณสองนี่เด้นี่เด้
คูณสองอ๋อ อ๋อ
คนคิดอ่ะ
อ๋ออ๋อ เอ็กซ์ ทู คูณล่าว่าเออโอเคเลย
คูณสอง
สุคูณสอง
ทีนี้เราออกมาดูข้างนอกบ้างสระว่ายน้ำปกตินะเราจะเห็นแบบว่าสระเสมอน้ำเลยโอ้ยเย็นมากขอบสระจะเสมอกับตัวน้ำถามว่ามันดูดีไหมมันสวยไหมมันดูดีมันสวยมากเลยแต่ว่าพี่อู๊ดบอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะคะที่มีแบบว่าเป็นพักมีระดับน้ำที่ต่างกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวนะทุกคนมันไม่มีเหลี่ยมลบเรียบร้อยแล้วตอนแรกก็กังวลอยู่เหมือนกันเอ้ยมันอันตรายหรือเปล่าไม่นะอันนี้ออกแบบมาสำหรับเด็กๆเลยนะคะเนี้ยหนึ่งเป็นพักน้ำแล้วก็ที่นั่งพักได้ด้วยนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับเด็กๆบางทีถ้าเป็นระดับน้ำเดียวกัน เด็กอาจจะร่วงได้ แต่อันเนี้ยไม่ร่วง มีใช่ น่ารักด้วย เป็นสไตล์ญี่ปุ่น หลังบ้านเราพาเข้าไปดูแล้ว แต่นี่เราคุยกันเรื่อง อ่า สระว่ายน้ำนะคะ เนี้ยพอเราเดินมาปุ๊บ เด็กๆยังอาจจะยังไม่กระโดดเลย เราจะขึ้นมาพักแล้วก็กระโดดน้ำนะคะ แต่ถ้าเป็นระดับเดียวกันก็อาจจะลื่น แล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ พี่อูก็ออกแบบมาสำหรับความปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ เต็มได้ไหมได้ แต่ไม่เต็ม <laughs> ถือว่าถ้าใครมีอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแก๊งเพื่อน ก็มาที่ X ทู Pool Villa นะจ๊ะ ที่ด้านล่างเลย มีเพจ มีช่องทางติดต่อ สำหรับวันนี้วาสนาพามาดูพูลวิลล่าที่ขอนแก่นแล้วนะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เมื่อกี้เขาตื่นเต้นกับบ้านข้างๆ มินิมอล มินิมอล จริงๆแล้วถ้าเรามีที่แล้วเราก็จะทำบ้านแบบนี้แหละ ห้องใครห้องมันเลย ห้องครัวจัดสรรต่างหาก คือมันเก๋ๆ มันดี ดีมากเลยนี่ ตอนแรกอะเราชวนพี่อาร์มมาแล้วแกก็บอกว่าเห็นแล้ว แต่พอมาเห็นปุ๊บว้าวกว่าเดิมอีกเป็นไง